สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับ จะไปซื้อของเก่านะครับ แถวกาโสดนะครับ ไปดูกันนะครับ บรรยากาศมาซื้อของเก่านะฮะ นี่ ในป่านะครับ บ้านเตียะนะครับ เนี่ย บรรยากาศนะครับ นี่ โอ้โห บรรยากาศนะฮะ บรรยากาศในป่า จะมีของหรือเปล่านะครับ เราต้องไปดูนะฮะ ถามชาวบ้านแล้วว่ามีบ้านประมาณ 10 กว่าหลังในนี้นะฮะ อันนี้นะครับ บ้านอยู่ในสวนเลยนะครับเนี่ย ไปเลยนะครับ อ๋อ นี่ฮะ มาซื้อของเก่าในป่านะครับเนี่ย บ้านเตียะเนี่ยครับ โอ้โห ลำบากนะฮะ ขึ้นรถมอไซค์ นี่ โอ้โห นี่ทางนะ โอ้โห อ๋อ นี่ฮะ มีแม่น้ำลำคลอง นำทาง โอ้ดู อันนี้ครับ ในป่านะครับ นี่ มีรถนะฮะ มาซื้อของเก่า นี่ ป่ายางนี่ ถอยเลยฮะ นี่ โอ้ นะครับ เนี่ย ได้ของน้อยนะครับ เนี่ย ซื้อของนะฮะ บ้านเตียะนะครับ มีคนมาซื้อแล้วนะครับ เนี่ย 2 สัปดาห์ที่แล้วนะครับ นี่ พาไปดูบรรยากาศนะฮะ บนภูเขาเลยเนี่ยครับ นี่ นี่ โอ้โห กลางเขาเลยนะฮะ นี่ครับ ครับ อันนี้นะครับ ได้แค่นี้นะครับ ได้ไม่เยอะนะครับ เนี่ย เห็นด้านหลังไหมครับ อันนี้นะครับ ได้ของน้อยนะครับ วันนี้นะครับ นี่ อันนี้นะฮะ ได้ของไม่เยอะนะครับ เนี่ย ของเก่าก็หายากนะครับ คนมาซื้อก็เยอะนะครับ ทีนี้นะครับ ครับ โอกาสหน้านะครับ เดี๋ยวทำคลิปใหม่โอกาสหน้านะครับ ครับ บ๊ายบาย